หนึ่งวินาทีต่อหนึ่งด้าม สองร้อย ล้านด้ามต่อปี ที่สุดของสินค้า Atomy จุดเด่นของแปรงสีฟัน Atomy อยู่ที่ความเรียบง่ายและดูสะอาดค่ะ ขนแปรงมีส่วนประกอบของทองที่มีคุณสมบัติช่วยต้านแบคทีเรีย และยังได้เปลี่ยนวัสดุในการทำด้ามจับจากยางที่ก่อให้เกิดแบคทีเรียได้ง่าย เป็น พี ซี ที จี ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแทน ซึ่งช่วยป้องกันการเกิดเชื้อราหรือแบคทีเรียได้และส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยลงด้วยค่ะ ขนแปรงมีส่วนประกอบจากทองถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ยิ่งทำให้ต้านเชื้อแบคทีเรียได้ดียิ่งขึ้น และยังมีขนแปรงที่เรียวเล็กพิเศษที่มีขนาดปลายขนแค่ ศูนย์จุดศูนย์สาม มิลลิเมตรอีกด้วย ขนแปรง super slim ที่นุ่มและยืดหยุ่นแบบนี้ จะทำหน้าที่ขจัดคราบและสิ่งสกปรกที่ติดอยู่ระหว่างซอกฟันได้อย่างหมดจด บริเวณซอกฟันกับเหงือกแม้หลังแปรงฟันแล้ว ก็มักจะเกิดคราบหินปูนจนทำให้เกิดการอักเสบได้ จึงจำเป็นต้องทำความสะอาดให้ได้มากที่สุด ขนแปรงที่ละเอียดแบบนี้นอกจากจะไม่ทำให้เหงือกบาดเจ็บ แต่ยังช่วยกำจัดคราบสกปรกที่หลงเหลือ ระหว่างซอกฟันได้อย่างสะอาดอีกด้วย โดยเฉพาะผู้ที่มีอาการเสียวฟัน หรือมีสุขภาพเหงือกที่ไม่แข็งแรง การใช้แปรงที่มีขนเส้นเรียวเล็ก จะช่วยรักษาสุขภาพฟันได้ดียิ่งขึ้นค่ะ หนึ่งวินาทีต่อหนึ่งด้าม สองร้อย ล้านด้ามต่อปี ที่สุดของสินค้า Atomy Toothbrush มาเริ่มต้นและจบวันของคุณด้วย Atomy Toothbrush สิคะ